ขคดกุ้ง,ง,งข้าวผัดกุ้งนะคะวันนี้มีวัตถุด,ดิบอะไรบ้างนะคะโอเคน้ำเบ์วันน้ำมันพืชน,นะคะไข่ถัว่วลันเตาหอมใหญ่นะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็กุ้งนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็น กระเทียมนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็ <Carr> ots, แครอทหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ Salt Pepper ออ๋เกลือแล้วก็พริกไทยป่นนะคะ Butter, เนยนะคะแล้วก็ And yellow sweet pepper อืมพริกหวานสีเหลืองนะคะ Rice ที่สำคัญ <cooked. S 1> ก็คือข้าวนะคะอันนี้เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วนะคะ1คืนนะคะแล้วก็อันนี้ Last but not least, soy สอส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 ปรุงรสนะคะเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะโอเค let's go เดี๋ยวมอบเตาให้พ่อครัวก่อนนะคะเอาเตาไปเตรียมเตรียมโอเค I eat so easy. Very easy That's what you do Just eat what you want Okay โอเคใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะหอมใหญ่นะคะใส่พวกผักลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆเป็นแครอทนะคะแล้วก็ผัดอืมเพราะว่าแครอทมันสุกยากนะคะ ใส่ผักที่มันสุยกยากๆลงไปก่อนนะคะไฟไฟขนาดปานกลางนะคะโอเคอโอเคปกๆๆิกเหลืองนะคะเพื่อน อันนี้เป็นพริกหวานนะคะพริกหวานสีเหลืองเพิ่มสีสันเยียมนะคะรสซองกระหรี่อืมอร่อยกลค์ สเมลกเล็กเอาโอ Beautiful เลิฟลียพริกเลิฟลียเลอร์คัลเลอร์น้ำมันน้อยก็เพิ่มน้ำมันไปได้นะคะ Mm, oh, oh, big. A lot of shrimp. Uh. Yep, I did say oh. that I want it, so I said okay. I did say do you want to cook all these shrimp? Oh yes I do. Oh no, no. I sell you, you did a lot of shrimp. <laughs> hey. Half kilo! Uh. Yeah. You. you have very good quality shrimp yeah rice today. Uh, yes. I think you have Rice with your shrimp. <laughs> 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 oh my shrimp, God. Shrimp with your uh, Oh my God, a lot of shrimp. Yep. But That's look very fresh. Very fresh shrimp. Yeah, of course. Mm. We have lots of seafood in this country. Oh. Wow. 'RE kazoo divide ใส่ข <Rice S 2> uh ้าวลงไปนะคะเยอะไม่ก็ <med> เติมน้ำมันไปอีกนิดหนึ่งนะคะ ཁ་རེ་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  <tiny> พยายามจะไม่ตัดวิดีโอนะคะเพราะว่าเพื่อนๆจะได้รู้นะคะว่าใช้ระยะเวลายังไงนะคะคออม,มันติดกระทะก็ <and> เพิ่มน้ำมันลงไปนะคะเอกเอกใส่ไข่ลงไปนะคะ วัดอยู่ talking เนียลี่ว้าวใส่ซอสโอ้แล้วก็หยอนซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆโอเคอะโอเคมากอะแล้วก็ เกลือนิดหน่อยนะคะเกลืน้อยถ้าเธอขนมปิดหม้ออ่าแล้วก็พริกไทยป่นนิดหน่อยนะคะ And then, just อ๋อ oh, ก่อนจะเสร็จก็ก่อนที่จะยกนะคะก็ใส่นี้ เนยลงไปนะคะใส่เนยลงไปนะคะนิดหน่อยนะคะก่อนที่จะยกนะคะอออแอบบชิมโอเคอืมอืมโอเคดัน,ดน Are ready to put on the plates? Mm hmm. Yeah. Oh. Maybe you can share this. People can share. ว้าวโอ้โหเป็นเจดีข้าวผัดไปเรียบร้อยนะคะพิกเจดี <Yeah. S 1> ข้าวผัดเจดีข้าวผัดเจดีข้าวผัดโคตรกุ้ง นเออแบบนี้ว้าวอืมอืม,อม,อม He's in there as well make it sweet.